สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาในคอนเทนต์ที่ขอมานะคะ มีขอมา2คอนเทนต์แต่ว่าอาจารย์เพิ่งทำไปคอนเทนต์เดียว เดี๋ยวอาจารย์ทยอยทำให้อะไรที่ขอมาแล้วก็มันตอบให้ได้นะจ๊ะ มากันที่ธาตุสุดท้ายค่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ถ้าเขาบอกเรา ถ้าเขาบอกกับเราได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับเราคะเขาอยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาอยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า ธาตุดินพฤษภกันมังกร บริบทของความรักความสัมพันธ์ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะอันนี้มันเป็นไพ่โดยรวมๆซึ่งมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้มันอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เพราะว่าบริบทความรักของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะจ๊ะตรงก็ดีใจด้วยมาธาตุดินขอดูพลังงาน main energy หลักของคุณก่อนชีวิตคุณ main energy หลักในเรื่องของความรักของคุณเป็นเช่นไร Queen of Swords เลยนะไพ่เป็น Queen ขึ้นมาเลย King of Pentacles Page of Cup รักเด็กอะจ๊ะดินจ๋า Queen of Pentacles รักเด็กเหรอจ๊ะ <laughs> เด็กกันทำให้ปวดหัวเหรอจ๊ะอ่ะมา ไพ่ใบแรก Main Energy หลักของคุณเป็น Queen of Swords ค่ะ Queen ถือดาบ ไพ่ของ Queen ถือดาบหมายถึงคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์เวลาคิดอะไรก็ตาม อาจจะคิดด้วยความถี่ถ้วน ความคิดเยอะตรรกะเยอะเหตุผลก็เยอะนะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว นะคะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว คือลักษณะของคุณเนี่ยแข็งนอกอ่อนในเรียกว่าความเฉยชา ความเข้มแข็งหรือการกระทำบางทีคุณก็ ทำอะไรก็ตามคุณจะค่อนข้างระมัดระวังตัวคุณเอง และคิดอะไรให้รอบคอบ ถ้าหากทำอะไรแล้วไม่ดี ไม่โอเคกับสิ่งนั้น ก็จะเดินออกมาได้ทันที โดยไม่ลังเล เป็นคนคิดเยอะอย่างที่บอกนะคะ เป็นคนไม่หวานหรอกค่ะ เป็นคนที่เป็นคนตรงๆ มีความเป็นผู้นำสามารถแก้ปัญหาต่างๆให้กับตัวเองได้ดี เพราะฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ย เดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งแล้ว คุณเดินออกมาจากเขาหรือเขาเดินจากคุณไปก็ได้ คงเหลือไว้แค่สถานะของความสุข คงเก็บกอดเก็บเกี่ยวความสุขที่เคยมีร่วมกันไว้ประมาณนั้น แต่ว่าคงจะไม่ทำอะไรที่มากกว่านี้ หรือคงจะไม่ทำอะไรที่ มันกระทบกระเทือนคุณเอง ลักษณะของคนที่คิดก่อนทำเวลาทำอะไรก็ต้องคิดเสมอ ถามว่าตอนนี้พร้อมไหมที่จะแบบทำอะไรเพื่อใครเนี่ยมันไม่มีความพร้อมนะจุดนั้นนะมันไม่ได้มีความพร้อมนะจุดนั้น มันไม่ได้อยากทำอะไรมากขนาดนั้น คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ ชอบอยู่ในความรู้สึกที่ไม่กดดันตัวเองมากเกินไปอ่ะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเด็กรักเด็กเด็กมารักก็ได้ แต่คุณจะเป็นคนนิ่งๆเฉยๆจะไม่ทำอะไรนะถ้าใครจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็อยู่ถ้าใครจะไปก็ไปฉันไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้ว ในความรู้สึกที่คุณเฉยชาแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้มีไม่ใช่ว่าไม่มีใจนะ ก็มีใจก็ชอบนะ ชอบแต่มันก็คงไม่ได้มากพอถึงขนาดที่คุณจะยอมทำอะไรที่เขาต้องการได้ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ หรือคุณรู้สึกไม่พอใจหรือคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ไม่ทำให้คุณมีความสุข เท่าที่คุณต้องการ คุณก็พร้อมที่จะ เดินออกมาหรือใครจะเดินจากไปคุณก็ไม่ได้สนคุณก็อยู่นิ่งๆ King of Pentacles Queen of Pentacles ฉันก็จะนิ่งๆและปล่อยทุกอย่าง อยากอยู่ก็อยู่อยากไปก็ไปเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองเปิดโอกาสให้กับคนอื่น มันเหมือนคนใจแข็งนะซึ่งกระทบกระเทือนใจของคุณไหมก็กระทบกระเทือน รู้สึกถึงความที่เรามีความผูกพันเคยรักกันมาก่อน อารมณ์นั้นแต่มันอย่างที่บอกมันคงไม่มากพอที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงในตัวคุณเองได้ คุณอาจจะคิดแล้วแหละว่าคิดรอบคอบแล้วแหละว่าในความสัมพันธ์นี้เราควรจะทำอะไรหรือเราควรจะไม่ทำอะไรนะคะโอเคไหมนี่คือพลังงานของคุณใน main energy หลักไปดูเขาคนนั้นของคุณกันว่าเขาคนนั้นถ้าเขาบอกกับเราได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับเราคะเขาอยากบอกอะไรกับคุณอยากบอกอะไรกับเราเขาอยากบอกว่าเขารักค่ะ เขารู้สึกดีๆเขารักเขาอยากเริ่มต้นใหม่ด้วย เขาอยากบอกว่าเขาเองเนี่ยเขาก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดค่ะเขาก็เป็นคนที่คิด King of Swords ใช่เป็นคนคิดเป็นคนมีเหตุผลในการกระทำเหมือนกันแต่บางครั้ง เขาก็รู้ว่าการอยู่ตรงนี้แต่มันไม่มีความสุขนะ เขาก็คงไม่อยู่ เหมือนเขาจะบอกว่าเขารักนะแต่การที่จะรักใครสักคนหนึ่งก็ต้องรักด้วยเหตุและผลไม่ใช่ตะบี้ตะบันที่จะรักไม่ใช่ที่จะหลงไม่ใช่จะยอมทำตามที่คุณต้องการซะทุกอย่าง รักนะรักแต่ไม่อยู่ตรงนี้อีกแล้ว เขาก็บอกว่าเขารักนะถึงเขาเดินออกมาแล้วถึงมันจะจบกันแล้วแต่เขาก็ยังรักอยู่เขาก็คุณเนี่ยเป็นไพ่แนวเดียวกันเลยนะ Queen of Swords กับ King of Swords เป็นไพ่ของคนที่มีความคิด ไพ่ของคนที่คิดอะไรก็ตามคิดอย่างรอบคอบไพ่ของคนที่ประชดประชันไพ่ของคนคิดเยอะเหตุผลเยอะ มันไม่ค่อยโรแมนติกหรอกแต่ ในความเป็นเขาเนี่ยอาจจะดูแบบ มันดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยล่ะแต่ว่าในความจริงข้างในมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ นะคะ เขาอยาก จะบอกว่าเขาก็ยังรักคุณนั่นแหละแต่การรักคุณที่อยู่ตรงนั้นมันทำให้เขาทุกข์แล้วเจ็บ ซึ่งมันทุกข์แล้วเจ็บเนี่ยเขาก็เลยมองไม่เห็นประโยชน์อะไรที่เขาจะยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเช่นถ้าคุณไม่คิดจะทำอะไรเลยในความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มองถึงการที่คนสองคน ไม่ได้รักกันจริงหรือเปล่า เขาก็ทบทวนเขาก็คิดหนัก นะเขาก็ประเมินถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ประเมินถึงข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์ความมีทุกข์ความมีสุขในความสัมพันธ์ และเขาคิดว่า เขาไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าหรือตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่บางคนหน้าตาดี บางคนหน้าตาดีบางคนมีชื่อมีเสียงเป็นยูทูบเบอร์นักร้องนักดนตรีอินฟลูเอนเซอร์ เขาเลยคิดว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยมันทุกข์ค่ะมันทุกข์ มันไม่ได้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาต้องการคือความสุขแต่ถ้าอยู่แล้วมันเกิดความกังวลใจเกิดความเครียดเกินไปเกิดความทุกข์มากเกินไปเขาทบทวนดีแล้วว่าการอยู่ตรงนี้ไม่สร้างความสุขเขาเลย ไปเขาได้ทำใจ เขาก็เลยทำใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเขาเอง ก็รักนะถามว่ารักอยู่ไหมก็คงรักอยู่ค่ะการไปการจบการเลิกก็ไม่ได้หมายความว่าไม่รักนะก็ยังรักอยู่นั่นแหละแต่รักที่ มีเหตุและมีผลค่ะ เขาอยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมล่ะ เขาอยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม Queen of Cup เขาอยากทำไหม เขาน่าจะไม่อยากทำแล้วล่ะเขาจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามวิถีชีวิตของมันเอง ก็มองถึงความรักที่ใครบางคนมองว่าถ้าใช่ก็คงไม่ไปไหนหรอกถ้าใช่ก็คงจะอยู่ตรงนี้แหละ ถ้ามันใช่ถ้าเราเป็นคู่กัน ก็มันก็ไม่ได้ไปไหนเขาสิ่งที่เขาอยากทำคือไปโฟกัสงานโฟกัสเงินโฟกัสชีวิตโฟกัสความสุขมากกว่า ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนเขาเองเขารู้สึกว่าถ้าคุณก็ไม่ได้ต้องการมันในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณก็ไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้และให้เขาเป็นฝ่าย take action หรือเป็นฝ่ายทำเนี่ยเขาก็คิดว่า เขาทำมาเยอะแล้วนะ อะไรที่เขายังไม่ได้ทำล่ะ สิ่งที่เขาบอกเขาก็บอกไปแล้วสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำไปแล้ว มันเยอะในความรู้สึกของเขาเนี่ยมันเยอะพอแล้วก็จะไม่ทำอะไรอีกแล้วค่ะ ก็ปล่อยแล้ว ปล่อย ถ้าเป็นคู่ก็คงจะกลับมา อาจจะเป็นคุณที่กลับมา อาจจะเป็นเขาที่กลับไป แต่ณวันนี้เขาปล่อยแล้ว Queen of Cup คือคนที่ปล่อยรักอยู่ แต่ก็ปล่อยให้ทุกอย่าง มันเป็นไปตามวิถีชีวิตของมัน เขาก็เป็นคน sensitive อยู่นะ เป็นคน sensitive เป็นคนคิดมาก คิดหนักมาก คนนี้เขาก็ข้างในเนี่ยเขาดูอ่อนโยน เขาดูมีเสน่ห์ เป็นคนโรแมนติก มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดีนะ แต่เขาเป็นคนขี้น้อยใจ แล้วก็เสียใจได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่ตรงความสัมพันธ์ที่เขารักใครสักคน และเขาต้องเสียใจอยู่เรื่อยๆ เขาก็อาจจะไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ ขี้ระแวงด้วย เหมือนเขาก็รู้ตัวเขาเอง ตัวเขาเองเนี่ยเขารู้ว่าเขาเป็นคนขี้ระแวง เป็นคนขี้หึง เป็นคนเยอะ แต่ว่าเขาพยายามเก็บงำความรู้สึกแบบนั้นอ่ะ เขาพยายามเก็บไอ้สิ่งเหล่านั้นไว้ ให้คุณมองเห็นแต่สิ่งดีๆ แต่ว่าถ้าตอนนี้แล้วเนี่ย เขามองว่ามันไม่มีประโยชน์อันใดหรอกที่จะไปละเหนี่ยวไปล้างไปวนกลับ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็วนไปวนกลับวนกลับวนไป ปล่อยเถอะปล่อยไปตามพรหมลิขิตค่ะ ถ้าพรหมลิขิตให้เราสองคนเป็นคู่กันแล้ว เกิดมาเพื่อเป็นเกิดมาได้รัก แต่ก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อครอบครองไหมเขาก็อาจจะมองถึงสัจธรรมว่าเกิดมาเพื่อรักใครคนหนึ่งแต่วันนี้เราไม่ได้ครอบครองเขา ก็ปล่อยมันไปตามวิถีเขาปล่อยเป็นเขารู้จักใจเขาเองเขารู้จักที่จะคิดเอง เหมือนเขาก็ไม่เว่นเวอร์มากนะแต่ใจเขาลึกๆอ่ะในใจลึกๆมันดูเว่นเวอร์อยู่นะ ในใจลึกๆมันดูเว่นเวอร์มันดูอยากได้มันดูต้องการแต่การแสดงออกมาเนี่ยมันอาจจะดูแสดงออกว่าไม่แคร์ไม่สนไม่มายไม่อะไรเลยแต่ใจลึกๆมันไม่ใช่แบบนั้นเขาเองเขาอาจจะแบบ ไปโฟกัสกับสิ่งเขาพยายามจะไปโฟกัสกับเงินกับงานกับชื่อเสียงกับตัวเขาเองกับความสุขค่ะ เหมือนเขาปล่อยวางเพื่อความสุขของเขาเองได้เขาจะพยายามทำไหมไม่ทำอีกแล้วล่ะ เหมือนเขาทำเขาก็บอกว่าสิ่งที่ทำทำไปหมดแล้วสิ่งที่บอกบอกไปหมดแล้วก็จะไม่พยายามในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วเช่นเดียวกันไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตดีกว่าไปเริ่มต้นใหม่กับการทำงานไปหาเงินไปทำตัวเองให้มีคุณค่าพัฒนาตัวเขาเอง อารมณ์ประมาณอย่างนั้นน่ะ เขาอาจจะมองถึงโอกาส อะไรก็ได้โอกาสอะไรที่เข้ามาแล้วจับต้องได้ นะคะ ทิศทางของความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงได้จับต้องได้เป็นไปได้ ในความสัมพันธ์ของคุณมันดูเหมือนเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณไม่ได้รักเขาขนาดนั้นไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นไม่ได้พยายามเพื่อเขาขนาดนั้น โอเคไหมดินพฤษภกันมังกรคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกุมนี้ไหมราศีกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิก ออกแนวน้ำมาเยอะนะน้ำมาเยอะอยู่นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y อยากรู้คอนเทนต์อะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปถ้าเป็นคอนเทนต์ทั่วๆไปที่อาจารย์สามารถทำได้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเอาหยิบยกขึ้นมาทำให้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ